Ranger 4ประตู XLS ราคาพิเศษคันนี้นะคะ เป็น FC ของน้องดานั่นเองค่ะพี่ๆคะวันนี้นะคะรับชมกับน้องดาอยู่ที่ช่องฟอร์ด By ดาค่ะ คันนี้เป็น FC รถของน้องดานะคะเฮียชัยนั่นเองนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจข้าวมันไก่ 10 กว่าสาขาเลยนะคะ คันนี้เนี่ยสั่งตรงกับรถราคาพิเศษจาก 924,000 บาทนะคะเหลือเพียง 799,000 บาทเท่านั้นนะคะ พี่คนไหนที่กำลังตามหารถ 4 ประตูเกียร์ออโต้ที่ขายดีแล้วก็ segment ดีมากๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ 084-084-9644 เดี๋ยวเราพารับชมรถของเฮียชัยดูนะคะ ว่ามีการตกแต่งอะไรกันบ้างไปเริ่มต้นกันเลยค่ะ แต่ส่วนของตัวด้านหน้านะคะคันนี้นะน้องดามีการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าของตัว Raptor นั่นเองค่ะ เป็นฟอนต์ Ford FORD สีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของตัวไฟด้านบนลูกค้าเปลี่ยนเป็นไฟ 3 ตำแหน่งที่เป็นแบบสีขาวนะคะ ให้ความสว่างของแสงสีขาวนั่นเองเนาะแล้วก็ชุด Raptor ของเรานะคะกันชนด้านหน้าของเขานะคะ เป็นชุดกันชนหน้าของ Raptor ค่ะ ตัวนี้ต้องถอดกันชนหน้าเดิมออกค่ะ แล้วใส่กันชนหน้าของตัว Raptor เข้าไป ไฟตัดหมอกที่พี่ๆเห็นนะคะ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกเดิมจากโรงงานนั่นเองนะคะ แบบนี้เลย ในสองโคมไฟหน้าของเขารุ่นนี้เป็นโคมไฟ LED Multi Reflector แล้วนะคะ เป็นโคมไฟที่ใช้งานควบคู่กับไฟหน้าออโต้ได้เลยนะคะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรค่ะ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรนั่นเอง ในส่วนของตัวชุด Raptor เราจะมีคิ้วล้อทั้ง 4 ด้านนะคะ เป็นของ Raptor แบบนี้เลยนะคะ ทั้งชุดเลยหล่อมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อแม็กค่ะ เป็นล้อแม็กเดิมของรถนั่นเองค่ะ แม็กขอบ 17 เนาะ เป็นตัวรถปี 2025 นะคะ ก็จะเป็นตัวแม็กที่เป็นตัวแม็กใหม่แล้วนะคะสี two-tone ค่ะ นี่เลย ช่วงล่างของเขานะคะ เป็นช่วงล่างในส่วนของตัวระบบที่เป็น ABS ป้องกันล้อล็อก EB กระจายแรงเบรกแล้วก็รองป้องกันการพลิกคว่ำเรามีมาให้ครบถ้วนเลยค่ะ สำหรับกระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะ แบบนี้เลยนะคะ ด้านกระจกเป็นสีดำด้านนะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มเกรดเซรามิกนะคะ รับประกันยาวนานให้ถึงสูงสุด 7 ปีด้วยกันค่ะ ด้ามจับเป็นแบบดำด้านแล้วนะคะ แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวเราพาดูภายในกันสักนิดนึงค่ะ นี่เลยภายในนะคะจะเป็นคอนโซลสีดำด้านทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็หน้าจอตรงกลางเป็นขนาดใหญ่ค่ะ 10.1 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะ หัวเกียร์แบบยาวค่ะ มี Auto Start Stop มาให้ ตัวเบาะหนังที่พี่ๆเห็นค่ะคันนี้เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยทั้งด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนะคะถุงลมนิรภัยมีมาให้เยอะสุดจนถึง 6 ใบด้วยกันค่ะ นี่เลยภายในเนาะ ด้านหลังกันสักนิดค่ะ ด้านหลังนะคะของเขาสามารถรองรับการนั่งได้ถึง 3 ตำแหน่งด้วยกันนะคะพี่ๆเนาะ3ท่านเนาะแล้วก็ตัวนี้ของเรามีรองรับ ISOFIX คือสามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะ คือสามารถใช้งานกับตัวรถที่เป็น4ประตูได้ แล้วก็ใช้งานครอบครัวได้ด้วยเนาะ นี่เลยค่ะ ในส่วนของตัวด้านหลังมีขอบกระบะ liner มาให้เดิมๆจากโรงงานแล้วนะคะ แล้วก็บันได ปีนหยิบสัมภาระด้านล่างนะคะ ก็สามารถปีนหยิบของวางของได้เลยนะคะ ก็เฮียเอาไปใช้ในธุรกิจขายข้าวมันไก่ก็ไปขนของวิ่งสาขานะคะ ก็เหมาะมากๆเลยด้วยนะคะ โคมไฟท้ายเป็นโคมไฟเดิมนะคะของ XLS นั่นเองค่ะ ด้านท้ายมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะ กล้องโลโก้เรามีกล้องถอยหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เนาะเวลาที่กดเข้าเกียร์ R ถอยหลัง จะมีเส้นระยะให้เราด้วยเนาะกันชนท้ายค่ะ เป็นกันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานสีดำด้านแบบนี้เลยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยรอบคันนะคะ คันนี้ก็ลูกค้าไม่ได้ตกแต่งอะไรเยอะนะคะพี่ๆเนาะก็ตกแต่งชุดหน้าแรปเตอร์นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวก็มาดู ด้านหน้านะพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้งานเวลาที่ลูกค้าขับด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยจะหนักหน่วงให้นะคะ เวลาที่ขับด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยก็จะเบาให้นั่นเองค่ะ แบบนี้เลย พี่ๆคนไหนที่กำลังตามหารถฟอร์ดนะคะ ที่ราคาโปรดีที่สุดตอนนี้นะ สามารถติดต่อกันเข้ามาหาน้องดานะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ 084 ค่ะ 084 9644 นั่นเองค่ะ น้องดามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่หน้าบ้านฟรีนะคะนำรถแบบนี้ส่งให้ฟรีถึงที่หน้าบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศด้วยสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องฟอร์ด By ดาด้วยเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ